นี่นะครับ หลังจากอัปเดต หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับ ตลาดหมูย่างเตายาวนะครับมาอัปเดตให้ อีกนะครับ เพราะว่า มี เอฟ ซี นะครับ ทักมาบอกนะครับว่าให้มาอัปเดตให้เบิ่งอีกแน่ว่าจังมากมากว่าจะหมูย่างแบบนี้ครับ ก็เลยเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ โอ้ยสุดยอด
เพราะ รับนำบ่ทัน
มาตรฐานเนี่ยนี่ครับ หลังจากลงลงไปเดือนหนึ่งอะเด้อ คนก็จะเห็นอีกว่าแต่มันอลังการงานสร้างเหลือเกินนะครับ นะครับของพอยงมันกับเผาเผาเองเลย พริกเองเลยเด้
พริกเอง
ของพอยงนะ
หัวหน้านำทีม
ครับหมูย่างเงินล้านนะครับ ของพอยงแม่บัวนะครับบัน ปลาขาว เป็น signature ของตลาดนัดได้เด้ เฮ้ย มันเดียวเป็นตาแสบเนี่ย <laughs> เนี่ย ใส่เป็นใส่เลยนี่ครับใส่ แบบแบบใหญ่ สุดยอดเลยว่ะ เฮ้ย
ใส่ขายดีครับอย่างนำบ่ทัน
อ๋อใส่นี่ขายดีกว่ามูลปะ
แม่
โอ้ เราคนมากินใส่ได้เนี่ย
ลองลงมาก็ หมูข้อม่วน
บอก
ใส่นี่ขายดี
ใส่นี่ขายดีกว่ามู โอ้กระย้อน
ใส่ใส่ไข่
ไข่ใส่ใส่ไข่ ไปบีบใส่ทางไหนคือเป็นคือจังสันเลยวะ
มีวิธีวิธีก็กรอกกรอกเนาะ
เออ มันเป็นไอ้กล
ถ้าใส่ขวดขวดคู่ละลิตร
บอกกลยุทธ์ด้วยนี่
แม่ซุปใส่ที่นั่นก็บีบปูมันไหลไปเพื่อกับยัดใส่กรอกให้มัน
อืม โอ้แบบเดียวกันเลยเนาะ
แม่เอาปรุงไข่ก่อน
อืม
ใส่ไข่ หมูย่าง
นี่ครับหมูย่าง
ทอด
ของ
จะรอเอา
แม่บัวนะครับลูกค้าแล้วก็ลูกค้าแล้วก็เหนียวแน่นนะครับเนาะ
ไปเปิดร้านใหม่เป็นยังขายว่า
สุดยอดเลยครับ
หมอลำวิเชียรชัยเลิศยกจะร้องมัน อย่างปลาหมึกนำบ่ทัน อย่าง
บ้านเฮานะบอกในบ้านมีบ่
มันมีปีนี้
บอก
ในบ้านมันนั่งผูกเด็ก
ราคา
โอ้โหนี่ครับเพิ่นเบิ่งดิมันเป็นตาแซ่บทั้งเล็ดเบิ่งดิไอ้
หมอลำบ่
ไอ้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้น แม่หยิบโชว์ให้เบิ่งแหน่ไอ้ใส่จักอันเนี่ย ยกขึ้นโชว์ให้เบิ่ง
ไส้ใหญ่ๆ
ปื๊ด สุดยอดนะครับนี่ครับสุดยอดนะครับน่ากินมาก
หมูก็เป็นแสบๆคือกัน
อืมใส่เด้อขายดีสุดนะคือใส่เนาะ
แม่น
อิหยังมัน พ่อ
เนื้อคอค่ะ คอหมูย่าง
พ่อ ว่า
ปื๊ดมันนี่มัน
พ่อ
พ่อแม่ค่ะจะได้เงินลอยหัวใจ
อิหยัง บ่มักหัวใจเอานี่เลย ใส่
น้อยรอบค่ำคนละเขาเจ้าจะมาอีก
เอารับกันเลย
มารับยังไงเนาะ
บริการเมียจะสุดที่รักเจ้าเด้อ
<laughs> บริการเนี่ย <laughs> สุดยอดเลยหมูย่าง
บาทนะ
อ๋อ
ค่ะ ห้าสิบจ้า
โอ้ย มื้อนี้จักกิโลเนี่ย
นับถังเลยเครื่องเครื่องรถกับสอง
บ่ บ่ โอ้ย
แม่นวลไหว
เหลือส่ำนี้ที่กันนะ
ทั้งละ ที่ทั้งร้อยโล
บ่
สองร้อยกว่านี่ล่ะ
สองร้อยกว่าโลโอ้ย
สองร้อยห้าสิบ
อยากจนหน้าแลหน้ามืดเบิดคนเดียวสุดยอดอี
หนึ่งร้อยจ้า อ่า
หมดอยู่นี่นะ
มาเบิ่งมือสับ
ขาดผู้หนึ่ง ผู้ซับนะผู้ซับซอยขาด
บ่ โอ้
ไปทำบุญ มือซับกับมือซับแก่ๆแล้ว
อันนี้มือสอง
บ้านไหนต้องคนคน
มือสอง
เขาเจ้าเฮ็ดบุญหลายเขาเจ้าแห่พระเวทอยู่ในบ้าน คนบ่ออกมา
โอ้ยหนูเนาะ
บรรยากาศตอนเย็นนะครับของ หมูย่างนะครับ
ผู้สาวงามบ่เห็นแน่
เป็นร้านหมูย่างเตายาวนะครับ
เจ็ดสิบบาท
ของ ตลาดปลาขาวนะครับซิกเนเจอร์นะครับเนาะ
เขา
ก็อย่าลืมนะครับว่าอุดหนุนได้นะครับไปผัดผ่านผ่านมานะครับเนาะ
บาทเป็น
ขายทุกวันอาทิตย์นะครับ
เอายังก็ได้เอาใส่มา
ตลาดคลองถมบ้านปลาขาวนะครับ
อาจารย์มาใส่
นี่เรียนอยู่บ่แม่ ผมหมูมากเต็มไป เรียนชุกว่าวัน เรียนชุกว่า ไม่กันนี่แม่นี่ อายุค่ะ
คนหมุนผมมา
ห้าสี่ค่ะ พวกนั่นละ เอาใส่ใส่น้ำ เอาก่อน
โอ้ได้ได้หลายเป็น
ว่าหลายๆดอก
ห้าหมื่น หกหมื่น
สิบบาทจ้า
เจ็ดหมื่น ให้ละรถจอดไปใช้ล่ะ
จะเป็นหน้ากากหมูด้วยกัน ลิ้นหมูนะครับตัวนี้ เป็นลิ้นนะ สุดยอดดีๆนะครับ หมูย่างเตายาวนะครับเนาะ สำหรับเป็นใส่เงี้ยเลยนะ อืม ลิ้นมันเองเนาะ
แม่นครับลิ
พาด แต่แสบแห้งลิ้นมันนะครับพี่น้อง อันนี้ยังมันในขนาดนี้
แต่เนาะ
ไอ้
อันเป็นเส้นนี้ สันคอครับ
สันข้อว้าย หอมไม่ดีไหมมายืนหนาเตาดิหอมเลย สุดยอดดีๆนี่ครับเป็นลิ้นเป็นเด้ โปรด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 
หางเพิ่นบอกว่าหางตัวอย่างก่อน เออขายดีคือ
โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับหมูย่าง เงินล้านนะครับหมูย่างเตายาวครับ แห่งตลาดคลองถมบ้านปลาขาวนะครับเนาะ ก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนได้นะครับใครผ่านไปมานะครับเนาะ
ก็พัดลมไปเพิ่นแหน่เพิ่นฮ้อนได้นั่น
ใครผ่านไปมาก็แวะอุดหนุนได้นะครับตลาดนัดบ้านปลาขาวนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ โอเคครับก็จะลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คนแถวเมืองใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วย เจะฝากจีใหม่ผมจะร่นครับเนาะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ้งนะครับเดือนละครั้งนะครับสำหรับหมูย่างเตายาวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ